สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวน้อยก็มีเมนูมานำเสนอพี่น้อง ผัดกะเพราสะตอจ้าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นสาวน้อยซื้อสะตอมา 50 บาทเนาะพี่น้องเนาะ วัตถุดิบเฮาก็สิมีพริกตำไว้เรียบร้อยนี่พี่น้อง แล้วมีหมูสับ กะเพรา สะตอจ้าพี่น้อง นี่คือเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮามาผัดกันเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้กับข้าวเที่ยงก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เมนูง่ายๆเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้ะ ลงมือกัน มันเฮาเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเอาพริกลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเด้อจ้าพี่น้อง ไป แซ่บแน่พี่น้อง หมูเฮาก็เริ่มสุกแล้วเนาะ เราก็จะเอาสะตอลงไปเลยพี่น้อง
แล้วก็คน
ขะล่น
คน
ขะล่น เฮาก็เริ่มมันหอยพี่น้อง บ่มีสูตรตายโตเลยพี่น้องเด้อ ใส่หลายแซ่บหลาย รสดีนิดหน่อย รับรองแซ่บ อย่าบอกใครพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดเองเฮาก็ต้องแซ่บแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็ใส่แป้งนัวหรือว่าผงชูรสนะ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง บ่ต้องเป็นห่วง สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาใบกะเพราลงไปจ้ะพี่น้อง ใบกะเพราจ้า นี่เป็นไงพี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาสิตักไปกินกันเลยจ้า พี่น้อง จะแซ่บบ่พี่น้อง ก็เมนูง่ายๆพี่น้อง ผัดกะเพราสะตอ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดเองแซ่บจ้าพี่น้อง เห็นบ่ ผัดกะเพราสะตอ ผัดกะเพราสะตอสาวน้อยก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นตากินบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บ กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพากิน Channel เด้อพี่น้อง อยากเป็นทางการจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเด้อจ้าพี่น้องเด้อจ้า มา มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำสาวน้อยเด้อจ้า นี่ผัดกะเพราจ้าพี่น้อง ผัดกะเพราหมูสับใส่สะตอจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเองพี่น้องแซ่บเมนูง่ายๆพี่น้อง แซ่บเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะเฮามักรสชาติแนวใดเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะเด้อพี่น้อง หมดสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อนเนาะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศ ก็ดีเนาะพี่น้อง FC ทั่วโลกเลยจ้ะมากินข้าวเที่ยงนำสาวน้อยเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง คำแรก คำใหญ่ๆเนาะพี่น้องคำแรกแหกมานี่ โอ้ยอาจจะมีรถเนาะจะแม่นขับเสียงดังหลาย ว้าว อือหือ แซ่บพี่น้อง อยากกินอาหารแซ่บนะพี่น้องต้องเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อสิบอกเพราะว่า เฮามักรสชาติแนวใดเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะพี่น้องมันจังสิแซ่บ เม็ดสะตอยั่วๆจ้าพี่น้อง อร่อย น้ำคือหลายแท้จะว่าได้พี่น้องเพราะว่าซะหน่อยอ่ะ มักใส่น้ำหลายๆพี่น้องเนี่ย เขาเอาน้ำมาเนี่ยมาราดใส่กับข้าวเนี่ย น้ำนัวมันนะพี่น้อง มันสิแซ่บพี่น้อง สาวน้อยมักกินแบบนี้ แซ่บแซ่บ กินผู้เดียวพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองพี่น้องแซ่บเองนักเลงพอ แซ่บ คำใหญ่ๆเม็ดสะตอยั่วๆ แซ่บพี่น้อง นี่มันเสียงดังอ่างเลยไม่โหลดเนาะ ฮ้อนเด้อพี่น้อง พี่น้องก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ขอคนละไลค์คนละแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย